บ้านเรามีห้านซะหัวจากห้านนี่คือ
เนาะ
ดี
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เรือเลนยอด
เออก็คือหัวเน่าอยู่เดี๋ยวนี้น่ะเนาะ
เออ
ใส่แล้วเขาก็เป้าพร้อม
รีดพร้อมๆเนาะเอางาน
ไปแล้วมากระโดน
ห้องห้องเจ้าเจ้าบ่ได้ยิน
ห้องจนมาคือว่าแล้วเราสั่งกะซี่คนโตก็สั่งกะซี่บ่ได้ยินเขาแต่เราว่าโอ๊ยย่าแหละมากะ
สบายดีทุกคนสบายดี ตอนสวยๆเนาะวันนี้มาพบกับน้องอู้มาพบกับน้อง Oulongxan ตอนนี้เป็นตอนสวยๆแต่ว่าฝนตกอยู่ล้องซานหมดมือเลยเนาะทุกคน ตอนนี้นาน้องตุ๊กกับนาน้องกุ๊กกิ๊กกับนาน้องอู้เป็นดำเนาะทุกคน แล้วก็เลยอู้ก็เลย นี่คือการแต่งตัวมานาเนาะเพราะว่าฝนมันตกบเซาอู้ก็เลยต้องเลยเอาถุงยางมาซุบใส่แบบนี้เนาะอันนี้ภาษาลาวบ้านน้องอู้เอิ้นถุงยางเนาะทุกคนเอิ้นถุงยางเนาะถุงพลาสติกนี่นะภาษาลาวเอิ้นถุงยางเนาะ อ่า สิพาทุกคนมา อ้าวอ้าวอ้าว เมื่อวะ เออตุ๊กไปเรียนเพิ่มมา
แม่แม่นแล้ว
โอ้โห ลกกาละ
ยังสับปีที่ลกสับปีที่ลกนะ
เมื่อลก อ้าว
สปีโลก
ตุ๊กอ่านของตัวยังบ่ลกวะ
ยัง
เมื่อเด้อ
มื้ออื่นน่าจะมื้ออื่นแหละ
มื้ออื่นพุ่น
เออมื้ออื่นกันมานะเออไปโรงเรียนติอ๋อบ๊ายบาย เฮ้ยสวัสดีเจอ
บ่เชื่อเจ้า
<laughs> ทุกคนน้องตุ๊กเราต้องไปเรียนเพิ่มเนาะอู้แนะนำน้องเองเนาะเพราะว่าน้องหันเรียนมห้าแล้ว แต่ว่าระดับ อ่า ภาษาอังกฤษพื้นฐานน่ะน้องบ่ได้เลย แล้วน้องแล้วอู้ทดสอบน้องอีหยังน้องไปน้องก็บ่ได้เลย แล้วอู้บ่มีเวลาสอนให้ แล้วอู้ก็เลยให้น้องหัน บอกแนะนำน้องเนาะให้ไปเรียนเพิ่มภาษาอังกฤษ แล้วตอนเช้าน้องจะมาช่วยเวียกพ่อกับแม่แบบนี้ แล้วอันนี้เป็นตอนบ่ายอะเนาะน้องจะออกไปแล้วไปอัน เฮ็ดเวียกเฮือนไว้ท้าแล้วน้องก็สิไปเรียนเพิ่มตอนแลงเอาทุกคน ตอนนี้อยู่น้ำนาก็เริ่มอยู่ละ อ่ามื้ออื่นนาน้องตุ๊กจะลกกาเนาะส่วนมื้อนี้อูจะไปลกกาช่วยแม่กุ๊กกิ๊กเนาะทุกคน ในหอบจักปีวะที่อูลกกาอูไปลกกาโดนโดนละนี่น่าจะเป็น ในหอบหลายปีที่มาลกกานะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่า นาน้องกุ๊กกิ๊กเลยเนาะว่าหน้าสาวปีหรือว่าหน้าของน้องอูนี่ลกกาไปฮอดใส่ละเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย ป้านี่ทุกคน อู้มานาเนาะอันนี้เป็นข้าวให้แม่น้องตุ๊กเนาะทุกคน เห็นบ่งามแท้งามว่า พุ่น ว้า งามมากๆอู้สิค้ามไปเพื่อไป ค้ามไปทางนั้นเนาะเพื่อไป เถียงน้องกุ๊กกิ๊กไปโลกาช่วยน้องกุ๊กกิ๊กมื้ออื่นสปีจะดำนาเนาะ ทุกคนเบิ่งเขา งามเวอร์ โอ้โห นี่ งามแท้งามวะ แต่ว่ากาอันแม่น้องตุกนี่ ขี้ลายทุกคน หญ้าขึ้นหลายละคุณ ทำอะไรกันน่ะเห็นนะ <laughs> ป้าทุกคน น้ำนาไล่ขนาด คน คนเบิ่งวน เบิ่งเข้าให้แม่น้องตุกโอ้โห งามมาก ไอ้ไอ้ ฉันมีอะไรมาต้อนเธอ คุณได้อะไรเลยขนมซื้อๆ เอามี่มากินอยู่เที่ยงเสาคูน ไปเฮ็ดเฮียบุงแม่เสียเซียนจะไปเฮียตอนนำอันเดอร์บูฮูเลย
เอามีเอามีต้องมาเฮีย
มี่
กูแม่งบ่ใส่ไปที่ไหน
บ่เขาเอาไส้แล้วน่ะ
มียาใส่ก็ไม่ ครับผม
คุณทุกคนน้องกุกกิก
บใส่เสื้อแขนยาวใส่จีนกับเปียกสีเก้า
อ้าวเต้าท่องไปไว้ก่อนตัวนี้น่ะ
มันมีต้นไม้อยู่พันเด
แม่นะ โอ้ยกูอยากเคี้ยวเฮียได้เนาะอือ
อัน
อือ
มันสกีไอ้ที่มันเฮ็ดลิ้นแล้วว่าบนเทพราชนาเอาเซล
โอ้ สักคูณสปีนะสักคูณแล้วบ่มีน้ำ
โอ้นี่นี่รถอีแตนมาละกูมีน้ำรถอีแตนกลับ
อ้าวแม่นเดี๋ยววันนั้น
เอาทวิตน้ำเข้าหน้าไม่ไหม้คิดว่ามันที่เข้าไล่เลยเดี๋ยวจักพูดให้นี้ใส่ให้นี้
อ่าทุกคนกุ๊กกิ๊ก กำลังเฮ็ดคลิปมาเบิ่งน้ำนะผู้ดีน้ำไหลเข้ามาโคตรคักเลย
ว่าอัน ถ้ามันเข้าไล่สิดูดขึ้นนี้บัดนี้ละเข้ามาฮอดช่องเฮอนี่ผู้เดียวแหงวาบเลย
แม่นว่ะ
รับคืนเลยน้ำก็ได้
ตาย
แต่ไม่ดี
ป้ากานี่งามขนาดนอนเรื่องดีดี <laughs> สี่เรื่องดีขนาดเลย ทุกคนการอันน้าสาวมัน มันถึกแดดไล่โพดบ่ฝนตกยังเทื่อห้ากับมาตก
เรื่องเอ็นเอ็น
อ่าเจ้ามาบ่ทันแกงเนาะบ่คือแซ่บ
อ้าวแม่นว่ะหมดแล้วว่ะ
อืม พอกินอยู่พุ่น
บ้านนี้ก็ได้กินข้าวช่วยหรอวะ
กินแล้วกินต้มมี่ลดหุ่นช่วงนี้
ตรงนี้รถ แม่เรื่องเมิด
อ่ะสกิลสกิลโซโซกุกกิ๊ก
ได้เตสนาแม่ได้โตก็ได้
โกงรางกงกงราง
มืออื่นของโลกของน้องตุ๊กมืออื่นนี่
โอ้ยคะแนนมีน้ำก่อน
เอามีน้ำมาเดิมมืออื่นสปีสกุลมาสกุลสิเอาจักมาดูด
คือยูเซอร์
ดูดิใช่หรอ
อุ้ย
บูฮู
หมดคำคือเอค่ะ เออ
นี่ฟาดปา
มาแล้วปะแม่น้องตุ๊กขันมาเฮือนแล้วปะมาเที่ยงแล้วปะ
มาแล้วเรากำลังที่ลงมา เอาเบอร์เกอร์นอนก่อนบอก
เอ้ยแม่มดขันอยู่ทรงคือเอแท้
อ่า
อ่ะลูกย่างมานำทางที่บอก
บ่อายุตุกได้บ่ได้หลายตัว
เมื่อกี้เอาหน้าฟาดสนาม
น้องกุ๊กกิ๊ก
อือหือ
อะไร
ฟาด
พี่ขันบูฮูมัดแล้วแม่มัดเด้อ
อันนี้
ต้นผู้ดำเด้อ เขากองไว้
อืมงั้นผู้ใดที่บ้าทางลูกการนั่นแหละ
คนใด
คุณใด
ไม่ธรรมดาเด้อ
เออก้าว
โบแม่นว่างาตีนขึ้นบอสุภาพเลยทุกคน
ไอ้ใส่ตีนเด้อ ไอ้เอาเตะใส่ตีน
ต้องได้เตะ
ต้องได้เตะขี้ดินออก
ดีเด้อ
วิถีชีวิตคนเฮาบุฮูมัดเด้
อืม
เออ
อืม
เออโลกง่ายดีเนาะเอาอีแม่มาใส่อยู่นี่เนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออได้ร้อยลบก็มันละเอียดเด้อลูกเด้อคันมันงามเด้อบิ๊กเด้อเที่ยวได้ได้ผู้ว่าอ้าวงาม
เอากองข้างสักทีทีก็ได้ยานเตะซื้อ
น้องตุ๊กตานี่จะได้ดับอยู่ปะเนาะคืนน้ำก็มาวืบหลุดกับกลับคืนป๊าบรถ
อะไร
ตื่นกองเขาตี้ไหมอ่ะ
อยู่อีกสี่ห้ามือแดกกับบ่เนาะ
อืม แม่เอากล่องฟาดเงี้ยก่อน เออ
อย่าอยู่โดนไล่เขาเขาที่บ่เป็นดำ
บอกกับมันเข้าอ้าวอีกจักชั่วโมงนึงกระดูดไอ้นี่ขึ้นมานะ อืม แม่นพัดแม่นบอนสามสิบนาทีโลเข้ามาแล้วกัน
เ
อย่ากวดน้องบิ๊ก
มีเสียง
น้องแหงมั่นปะนั้นน่ะ
กินข้าวยังบ่แล้วสไปลกกาแม่
อ้าวดี
เอออะ นี่นะทุกคนน้องกุ๊กกิ๊กเขากำลังโลก้านะทุกคน เป็นเด็กที่ดีมากเลยวันนี้ วันนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่วันก่อนๆ <laughs> นี่มื้อนี้ไม่ได้ห้องเพลงกับฟอนเต็มมื้อนี้
ว่า
<laughs>
มีเพลงห้องเลย
โอ้ยเพลงของ
เห็นแต่ติดเรื่องละ
ติดติดเรื่องว่าติดแดงอันตียังไม่ได้เอาเอาลงยังไม่ได้เปิดซ้ำ
ติด แต่ว่าหมดเลยทุกคน
ก็แมวเต้เราเจ็บหัวทุกคนเจ็บขนาด
อืม นี่
นิ้วคืนทีนี้
ทุกคนได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบอกแอ๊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 ก
พอดีมึงไปแล้วก็มันกลับเลยมันไม่แห้งแล้วเด็กอันนั้นก็ได้
อืม
กลับห้องเมืองเห็นจองคอง อันนี้ก็ยังที่เอาบุหันดู แหงไว้ไว้
อืม
นางแมวเอ้ยเหรอคอ ว้าว บ่ได้เนาะ
ได้ปะ
เอ้ยคำว่ากุ๊กกิ๊กอันกุ๊กกิ๊กลำมือนั้นละฝนฟ้าสีแรงนี่ ลำฝนตกนะนี่ดำนาตำว่า สิลำอีกจักเพลงบ่กิ๊กจังฝนจังสิตกเลยตุกดำ
นางแมวเอ้ยเหรอคอจ้า
ให้เอิด
ตุกดำน้ำ
เอา
ท่วมแล้วดำนาบ่ได้เลย
อันเฮอนั่นเด็กมียานอีก
มีหมดเลย
คุณ
เฮอน้ำสร้างน้ำสร้างล้นเซอร์
โอ้ยพอตัวที่มีน้ำจากน้อง
อ่า
ทุกคนเบิ่งพุ่นเบิ่งบรรยากาศ
เอาป้าเฟืองอะไรก็สิไปมีจักหน่อย
เออแม่ดุนน้ำสร้างเขา ลกกาลกโอ้ยอู้
เอ้ยยอมเขาอีกแม่ก็ได้บอกกูบ่ยอมบอกดี
ยอมบอกตียอมมึงยอมก็ตายที่มึงยอมยอมขี้คาน แก้วตาอีแม่นี่โอ้ยมึงหันว่าอันเยิบแล้วแม่ชอบแกตาที่
อ่ะเยอะ
กีตา สิ่งที่ต้องแบบขจัดออกทุกๆสาว
อ่ะเพราะมันในห้อง เพราะมันในห้องไอ้ป้อบอกแก้วตา บอกลาเปาะ
แก้วตาไม่เทิงอันหน่วยแก้นตาก็บี
ก็บอกลาเปาะกันแน่
แก้วตาอีแม่คำฮูอีตาเนาะ กินข้าวบ่ทันแล้วนะแม่ไปโลกาแม่ไปโลกา
จนโวย
จังโอย
คือตาบอกนี่โวยอีก
อะไรนะ
แล้วคำของฮูมัดก่อน
มัดกระบุมัดเลยลูกอีตนผู้ดำ
กูก็ กูก็หูมัดคือกัน
บ่อยนะนี่ละนี่ละอีเมบอกว่าปะไว้ก่อน
แม่เอาฟ้านี่เนาะเก็บพวก
ปะไว้สองสี่ชั่วโมงแล้วชั่วโมงปะทีแล้ววะ
ว่าเป็น
เอาดิไปโลกมองอายไหม
ลูกที่ไปเตะเสื้อโปรตีนนี่ยังลูกเตะเสื้อพี่ไม่ลูก
เอาก็เต้นทันและบ่
ลูกจะมาทิ่มกล่องเสียเดียวเยอะเลยนะ
ไอ้คำตอนหอยเอคลิปที่เลยเขาเฮ็ดสิไรคำแปะ
ฮะ
แปะ เออ อยากว่าไอ้บิ๊กเฮ็ดพลาดอยู่ขันหน้าแล้วบอกเพิ่น
เฮ็ดพลาดไปพลาดมาหัว
หานสะหัวกับบูมี
ใต้ขันบ้านเรามีห้านซะหัวจากหานี่คือ
เนาะ ดีดี
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เรือแลนเยอะ เออก็คือหัวเน่าอยู่เดี๋ยวนี้น่ะเนาะ
เออ
ไปแล้วเราก็เป้าพร้อม
รีดพร้อมๆเนาะงาม
มาแม่สิเป่าเหรอ
รีดงามๆแล้วก็มานอน
แม่หาสิตึกขวบเม็ดเธอ
รีดงามๆแล้วก็มานอน
เก่งแต่กับประเทศ
หันลอง
ๆอ่า หลังจากที่โลกแบบตอนนั้นอยู่แถวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ไปพุนละคุณทุกคน พอลอยว่าอย่างตี้เนาะ
สองร้อยฟ้า
สนีสองร้อยนะ บอกว่าหอสองร้อย
โอ้ตาสั่น
นี่ทุกคน โลกกาดำนา พอน้องกุ๊กกิ๊กไทยนาอยู่อุ้ยคาดนา ใส่กุ๊กกิ๊ก
ไทย ไทยไออู้ก็จะไทยแล้วแล้วเนาะ บัดนี้ไออู้กับกับกุ๊กกิ๊กก็จะมาคาดบัดนี้
อืม นี่สคูล สะพ้ายไทยแลนด์
สะใภ้ไทยแลนด์
สะพ้ายไทยแลนด์อะ
จุดหนึ่งแล้วเนาะ
มามาสาธิตกุ๊กกิ๊กซีสาธิตการมัดกาแบบสไตล์กุ๊กกิ๊กให้เบิ้งอย่าเว้าเลยแบบแบบลาวอายเกิน
แนวนี้เนาะ
อย่าเว้าเลยว่าลาวถ้าสิว่าค่อยบ่ได้มัดแนวนี้ได้ไหมวะ
มันเสียถึงคน
มันจะเสียทั้งหมดเลย
แนวนี้เนาะทุกคน
เออแบบนี้อ่าแบบนี้เนาะ
นี่ป้าไปชั่วโมงหนึงกันเนาะ
โอ้โหแม่น
ติ๊กตอกเอาแม่บอกละเฮ้อ
ว่า โอ้แม่น
จังซี่เนาะ
จังสิ
จังซี่ จับจังซี่
มัด
เอ๊ะจังซี่ไว้ประมาณนาทีหนึง
อืม
เอซี่ เอซี่เนาะ
อืม
เอซี่
เออ
เอซี่
อืม
มาเกี่ยวบัดนี้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยว
แล้วเรามาซอดใส่บัดนี้นะ
สอดไส้แม่นบ่
นี
ได้ปะเนี่ยนี่
่ ไปกามัดหนึ่งแล
งามคือ้
ว
เออ
เจ้าของเนาะ
งามคือเจ้าของขนาดอีต้นคนดำกับปานนั้น
นางงามกับนางงามดำบ่เป็นนางงามข้าว
<laughs> ได้นะคิว แต่ว่าแม่กับข้าวได้แต่ว่าคุกกี้คันดำได้แนวพอ
ผู้ชายข้าวหมด
บัดบิ๊กตอรี่วัดข้าวได้แนวแม่
เบอร์ดี้ก็ข้าว บัดกุ๊กกิ๊กดำปีลี
เดี๋ยวนี้ค่ะเจ้าฮิตอินเตอร์เนาะกิ๊กเนาะ
แม่น
ป้าบึงมอกทางนี้งามขนาด
ทุกคนไปคาดหน้าเนาะบัดนี้เนาะ
นี่
ตามความหู
ได้ประมาณนี้เนาะโลกามานี่ ใช้เวลาบ่ฮอดสามนาทีโอ้ยอย่าว่าซัน
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าแล้ว เสียงตัวเครียดตัวออนเดอร์ห้องออฟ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 
เจ็ดเนาะเจ็ดนา
อันนั้นเป็นไฮเด้ออันนั้นน่ะอันนี้มันกามีแต่นี่ไปนี่นี่
กาไล่นะต้องไปย่อม
ส่วนอันเป็นไฮ เพราะว่าเฮาเบิ่งสภาพดินฟ้าอากาศออกแล้วว่า นาปีนี้มันสิบ่งามก็เลยเฮ็ดไฮพุ่นเบิ่งไฮแม่น้องตุกงามได้งามว่าพุ่นน่ะ
เบิ่งสภาพเขากับฮู้แล้วนะว่าเขาให้ป้าไปดำ
พุ่น งามได้งามว่าพุ่น
เอ็ดมื้อนี้ไปละมื้ออื่นบ่พ้นก็ ทุกคนแล้วก็จบละ
กินข้าวค่ะก็พอ
กินข้าวเพื่อละ
เขาให้เขาก็มี
ข้าวให้เขาก็มี กินข้าวเพื่อละ
เอาให้มันได้กินกันละไหม
งามบ่
ข้าวเขาแห้งซื้อกินมาจะเด้อตัวบักไล่ๆกันก็จะบ่ได้กินนำ
อืม
กินข้าวเพื่อข้าวมันแล้ว
อะไรบ่กิน
เขาเพื่อเขามัน
เออ
บ่มีก็ซื้อกิน
งามเลย แซงมูนี่ใดคุณนะแต่ว่ามันสิโตอีกได้มันเอานี่นะ
ตกแท้มื้ออื่นได้ดำนาเฮา
มืออื่นดำนาได้มืออื่น
มื้ออื่นอู้คำก็มาลกกาสวย
ใส่แล้ว
มื้อนี้มาลกกาสวยกุ๊กกิ๊กมื้ออื่นก็มาลกกา
อันอู้มาโลกนี่อันกุ๊กกิ๊กอันไล่ให้โลกมัดละสองมัดห้าร้อยเนาะ เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสอง
ตัวเลือด ออกไว้ต่างหาก
สองมัดห้าร้อย ทำมาจากมัดห้าร้อยก่อ เดี๋ยวนี้นะจ้างกันนะ
มาละพัน
อันร้อยมัดสามสิบห้าพัน
ร้อยมัดสามสิบห้า
มัดหนึ่งสามร้อยห้า
มัดหนึ่งสามร้อยห้าสิบ อืม
บวงเยอะ
ได้ร้อยหนึ่งละคำเอานะ
นิดบวงเยอะ
ได้ร้อยหนึ่งอะเนาะ
อ่า
ได้สามสิบห้าพัน ได้ร้อยบาท
ร้อยละร้อยบาท
ร้อยหนึ่งละร้อยบาทร้อยมัดร้อยบาทเป็นตลกอยู่อ่ะทุกคน
บวงเยอะ เอ็ดบวงเยอะ
คอมเมนต์มาได้นะว่าเป็นตลกอยู่อ่ะ ปาด
เอออยากให้น่ะนะ
มาเข้าไปป้างามขนาดสปีดานี่นะภูผ้าและป้าไม้ใส่หมอก
งามคุ้มเลยเนาะ
อืม
ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงแปดสิบ
งามขนาดเลย
เก้าโมงแปดสิบอยากจะลองเลย
กาสลอง
เป็นเก้าโมงแปด
เดี๋ยวทุกคน อุซิมาลกกาให้เบิ่งเนาะ ลกลกเนาะนี่ไล่ๆแล้วก็ตีนฟาดเนาะ
ปู
<laughs> ลกลกไล่ๆแล้วก็ตีนฟาด
ตู้ ปู
ใครพอคัดไปคัดมาหน้ามุม
เขาต้องเฮ็ดไวๆเนาะ
ไอ้นับดูไอ้กล่องละสิ
นี่ทุกคนดินนี่
อ้อ
นับเลย
ดินนี่มันงามมันสิมีอันนี้เห็นบ่เว้ย
สอง
กูกี้กับเบิ่งไหม
สาม
ดินงามมันสิมี
พี่กระเดือน
หก
ขี้กระเดือนเนาะทุกคน
เดือนละ
นี่
แปด
นี่
ตัวงู
ขี้กระเดือน
นี่ทุกคน
นี่นี่อีก
แล้วกันนี้เนาะ
นี่
หมด
นี่
นี่นี่นี่
หนึ่ง
แล้วก็โตบงนี่หามัก
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวลกอีกถ้าลกไปอีก
หามัก นี่ถ้าคุณตลก
นี่เขาลกไปอีกเนาะ ข้างในมันสิเป็นนั่น หากมัน ลกไปแบบนี้เนาะกาบ่ค่อยงามปานเด้อฝนบ่ค่อยถึกมันห้ากับมาฝนบัง
เจ็ด
มือหวานนี่กับมือนี้
บาทเป็นเบียร์
เก้า เนี่ยทำเหรอ
ที่วางไว้เอาเด้อทุกคนว่าอู้บ่ฮู้มัดเนาะ คนดี ประมาณนี้เนาะ
อื ดุยตื่นหมดโอ้กองกับแตก
คือขนาด แก่แดดและลมและแสงแดดมาก <laughs> ทุกคนเดี๋ยวอู้ซีรีวิวกุ๊กกิ๊กเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เขารวยมากเลยนะตอนนี้คำแท้จากอเมจาก ยู เอส เอ สายคอสร้อยหมา สุนัข สายแขนสร้อยแมว <laughs> ดูเขาสิ ดูเขาแต่งตัวมาทำงานสิ <laughs> แม่ของตุ๊ก
ดีนะ ไม่เอาแหวนลิงแล้ว
ธรรมดาได้เดี๋ยวนี้มัน
ขออยากไอ้ข้าวไปเอ็ดทับขี้มองมีอยู่
โอ้ยเขาเศร้าแล้วได้หอยพ่อซื้อสบู่ให้เฮาละ
อันน่าไว้ผมอยากว่า
มากิกจานคือดำแท้มึงเอาในอันเฮ็ดอันทานข้าวให้บ่เออล้างเด้อกูล้างเด้อ
ไปอันดำอยู่เฮือนแม่ป้าพุ่นทางอันทางซามทางเที่ยงทางอันเดือเอาตู้มันผู้ใดไปเอ็ดอันอันย่าไปเฮ็ดสิบ่ว่าตุ๊บมึงสิเอ็ดคันข้าวกิ๊ก
พ่ออีกทีกระตุกกันตีแหงโป๊ะใส่โป๊ะใส่โป๊ะใส่เลย
พี่บ้าทำกันนั่นแหละ
ปั่นเรื่อยพูละเม็ดลูก
นี่
ฝังจิตเม็ดนึง
ตั้งแต่พูนเนาะ พูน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 มาฮอดพี่จนสิแล้วล่ะคำแล้วสี่โมงละ อูสิกลับก่อนเพราะอูสิไป อ่า ตลาด แล้วมื้ออื่นจะค่อยสิมาอีกนะเคยกะกำลังคาดนาอีกเฮอต่อไปเนาะเฮอนะฮันคาดแล้วล่ะ ได้อยู่ว่าคนมาเมานามื้ออื่น
จากยังบ่ทันเฮอคำตอบ
ยังเพิ่มคำตอบอีก
กำลังซอกทีมอยู่
กำลังซอกครีม เดี๋ยวนี้คนทับเมาดำนาเนี่ยก็ยากเนาะทุกคนบ่คือตะกี้อะเนาะ
คันบ่ได้คนก็สิได้ดำเอง
ไอ้ไอ้พี่ไอ้
อืม
ไอ้มาพี่
คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบายกุ๊กกิ๊กไปเบิ่งกุ๊กกิ๊กโลกาที่ช่องกุ๊กกิ๊กได้เด้อกุ๊กกิ๊กสาวน้อยลองสารตรีดป้าเบิ่งมือโอ้
มีเรื่องไหมลูกค้า
มือเรื่อง